เรื่องการบรรลุธรรมระดับชั้นอริยมรรคอริยผล หลายคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยเวลาในการช่วยบ่มเพาะ และการประพฤติปฏิบัติจะต้องเป็นไปด้วยความถูกต้องด้วย ถ้าไม่ถูกต้องแล้วไซย่อมไม่มีทางทำให้เกิดผลสำเร็จแห่งการปฏิบัติได้เลย แต่ว่าในกรณีของหลวงพ่อรูปหนึ่ง ที่แอดมินกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่นี้ กลับตรงกันข้าม เพราะการบรรลุธรรมของท่านนั้นดูเรียบง่ายมาก และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน ชนิดตั้งตัวแทบไม่ทันเลยทีเดียว หลวงพ่อรูปที่ว่านี้มีชื่อว่าหลวงพ่อเต๊อะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านปากช่อง ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ สมัยที่ท่านบวชใหม่ๆนั้น ท่านมีความฝักใฝ่ในด้านการภาวนา เมื่อมีเวลาว่างท่านก็จะไปหาที่ภาวนาที่มันสงบสงัดอยู่เป็นระยะระยะ แต่การปฏิบัติของท่าน ท่านจะเน้นหนักไปในทางการฝึกสมาธิให้จิตสงบ ท่านเป็นพระที่ร่ำเรียนวิชาอาคม สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆ ดังนั้นการทำสมาธิของท่านก็เพื่อที่จะเอาไว้เป็นบาทฐานรองรับวิชาอาคมเหล่านั้นนั่นเอง ผลแห่งการทำสมาธิเป็นประจำ จนเห็นอานิสงส์ของความสงบ ทำให้ท่านเป็นพระที่มีเมตตามาก เป็นพระใจดีที่น่าศรัทธารูปหนึ่งทีเดียว สิ่งที่น่าจะเป็นอานิสงส์จากการทำสมาธิภาวนาอีกอย่างหนึ่งของท่านก็คือ เหมือนกับว่าท่านจะมีนิมิตบ่งบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่เสมอ เช่นในกรณีที่ชาวบ้านในหมู่บ้านได้เสียชีวิตลง ท่านมักจะพูดให้พระลูกวัด และญาติพี่น้องของผู้ตายฟังว่า คนที่ตายเขามาหาท่านก่อนแล้ว มารายงานตัวกับท่านก่อนแล้วก่อนที่เขาจะตายไปจริงๆด้วยซ้ำ อันนี้ก็แปลกอยู่ คราวหนึ่ง มีชาวบ้านในหมู่บ้าน ได้พาญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หิ้วครุสังฆทานมาทำบุญกับท่าน ปกติแล้วคนกรุงเทพเวลาเขาทำบุญเขามักจะเอาปัจจัยใส่ในซองถวายพระเสมอ ชาวบ้านคณะนี้ก็เช่นเดียวกัน หิ้วครุสังฆทานมาหลายถัง พร้อมกับควักเงินออกมาจากกระเป๋า จัดแจงใส่ซองต่อหน้าหลวงพ่อนั่นเอง หลวงพ่อท่านเห็นปัจจัยเยอะๆแบบนั้น โดยที่ท่านไม่ทันระวังจิตใจของตัวเอง พลันกิเลสความโลภก็เกิดขึ้น และทวีความรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความโลภเกิดขึ้นภายในจิตใจ มีแต่ท่านผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ และพยายามขัดขืนอยู่เป็นระยะระยะ คนอื่นไม่รู้กับท่านเลย แต่ยิ่งขัดขืนดูเหมือนว่าความโลภนั้น ไม่มีทางลดความรุนแรงลงเลยสักนิด โดยนิสัยแห่งพระผู้บวชมานาน เมื่อรู้ตัวเองว่าเกิดความโลภมากเกินมนุษย์มนาเช่นนี้ ทำให้ท่านรู้สึกละอายต่อใจตัวเองมาก ผ้าเหลืองๆที่ห่อหุ้มกายไม่ได้บ่งบอกว่าความโลภจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าพระไม่มีการสำรวมกายวาจาใจ กิเลสความโลภย่อมจะเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อความรู้สึกละอายใจเกิดขึ้น แรงต่อต้านความโลภก็เกิดขึ้นพร้อมๆกัน กุศลและอกุศลภายในจิตใจกำลังทำสงครามกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ในครั้งนี้หลวงพ่อเต๊อะ ท่านเห็นโทษเห็นภัยของความโลภอย่างชัดเจน ท่านเกิดความเบื่อหน่ายและสะอิดสะเอียนต่อความโลภภายในจิตใจของท่านเหลือขนานับ ณ เสี้ยววินาทีนั้นเอง ความเบื่อหน่ายเพราะเห็นโทษเห็นภัยได้พุ่งขึ้นถึงจุดจุดหนึ่ง จิตของท่านก็พลิกพรึบทันที พลิกจากความเป็นปุถุชนเข้าสู่ความเป็นอริยะ ท่านได้บรรลุโสดาปัตติมรรค แต่กำลังแห่งมรรคที่เข้าถึงนั้นยังส่งไปไม่ถึงผล จิตของท่านจึงหยุดยั้งอยู่แค่มรรคเท่านั้น ขณะนั้นนั่นเองความโลภภายในจิตใจได้สลายหายไปเป็นปริดทิ้ง ท่านดำรงขันอยู่เป็นล่มโพล่มไทรของญาติโยมต่อมาอีกหลายปี จึงมรณภาพลงด้วยอาการอันสงบ ณ ตอนนี้สรีระสังขารของท่าน ได้ถูกบรรจุไว้ในโลง บนศาลาวัดบ้านปากช่อง รอเวลาที่จะทำการถวายเพลิงต่อไป ฟังเรื่องนี้แล้วทุกท่านได้คติสอนใจเช่นไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องปู่ดอน station ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ กราบงามๆ